สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่วงกักโตเนาะค่ะเนาะอยู่ในช่วงกักโตคือเก่าค่ะเยอรมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายภาดาก็สิมาเฮ็ด ผ้าปิดจมูกเนาะค่ะเนาะฉุกเฉินฉุกเฉินค่ะพี่น้องเพราะว่าขาดตลาดเนาะค่ะเนาะ อยู่ในช่วงโควิด-19ระบาดค่ะพี่น้อง ข่าวทางเยอรมันก็ยังบ่ดีขึ้นเด้อพี่น้องทักทายสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะแคล้วคลาด จากโรคร้ายเนาะค่ะเนาะโรค ที่มองบ่เห็นด้วยตา มื้อนี้ยายภาดาก็สิพามาเฮ็ดผ้าปิดจมูกค่ะ ฉุกเฉินเนาะค่ะโดยที่ว่าบ่ต้อง งอเข็ม เพียงเฮามีผ้าผืนเดียวเนาะค่ะเนาะ ผ้าหยังก็ได้ค่ะผ้าเศษผ้าเสื้อขาด หรือผ้าขาวม้าผ้าหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะเสื้อยืดหรือเสื้อผ้าคัตตอนอีหยังก็ได้กับยางสองเส้นส่ำนี้เฮาก็ปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> โทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเฮาก็เห็นบ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็พับเข้ามาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มือกรีดๆจังซี่ล่ะจ้ะ นะคะเนาะเฮาก็พับเบิ่งก่อนค่ะอยู่ไสล่ะอันกึ่งกลางเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ ก็สิพับให้มันเป็นกึ่งกลางเนาะค่ะเนาะ ภายใน2 นาทีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะยางสาซะฮะ5 นาทีเนาะค่ะเนาะเอายางสอดเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ท่านประจาพี่น้องจ๋า ยางสอดเข้ามา เนาะค่ะเนาะ ก่อนเฮาสิออกบ้าน แต่ว่าผ้านี่ก็ไปซักให้มันสะอาดสักก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย แค่นี้ เราก็ปลอดภัยจากโควิดแล้วค่ะ กัน เพราะว่าโควิดมันมานำอากาศเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เฮาก็ เอาทาบหน้าเฮาก่อนก็ได้จ้ะพี่น้อง เนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากันมันหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะ นี่ เอาปลายผ้าส่วนผ้าตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ตรงปลายผ้านี่เนาะ แล้วก็สอดเข้าซ่อนข้างในนี้จ้ะ เพื่อกันมันหลุดเนาะค่ะเนาะ นะ นี่ เอาเข้าไปข้างในหน่อยเนาะค่ะเนาะมันจะเพื่อมันหลุด ขยับขยับ เข้าจักหน่อยจ้ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ นะคะเนาะ นี่ข้างในสอดเขาจังสีแล้วค่ะเด้อ กับ ปึ๊บเลยค่ะ พี่น้อง คล้องหูเลยจ้ะ เราจะพื้อผ้าออกง่ายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่เนาะ อันข้างในนี่ก็จะสามารถสอด ใส่กรองเขาได้เด้อค่ะแต่ว่าของยายภาดาเฮ็ดสองชั้นแล้วมันหนาแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องใส่กรองก็ได้ค่ะ ก็ เอาตาม หน้าของเจ้าของเด้อค่ะเด้ออย่าให้มันรัดจนเกินไปอย่าให้มันหลวมเกินไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ส่ำนี้เราก็ได้ นี่ค่ะ ผ้าปิดจมูกโดยที่บ่ต้องเย็บ เสร็จภายในอัน2 นาทีเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆใครก็ทำได้จ้ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะมีส่ำนี้ล่ะจ้ะที่สิมาฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาตามลักษณะหน้าเจ้าของเนาะค่ะหน้ากว้างหน้าแคบเนาะค่ะเนาะแต่ละหน้าแต่ละคนก็สิบ่คือกัน ใช่ กะดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งโลโซภาดาเมียฝรั่งโลโซกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งกิ้งกิ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้โดยที่บ่ได้ใส่ เข็มบ่ได้ใส่อหย่างเนาะเพียงแค่ยางกับผ้า อันนี้ เนาะค่ะเนาะของยายภาดาเย็บ อันนี้เป็นยกทรงเด้อค่ะเด้อเป็นยกทรงเนาะค่ะเนาะ ยกทรงเก่าเราเอามาใส่เนาะค่ะเนาะมาใส่เป็นประโยชน์ในช่วงโควิดเนาะจ้ะเราก็สิปึ๊บตัวนี้ประมาณนี้ละจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ปึ๊บ นี่ก็มีประโยชน์คือกันจ้ะ โดยที่เราบ่ต้องทิ้งเนาะค่ะเนาะ เอ้าหูที่ใส่ละพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็ ใส่ได้คือกันจ้ะ เนาะ โอเคป่ะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังแรงใจเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจภาดาเมียฝรั่งโลโซเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งค่ะคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับพี่น้องกะ ก็คงสิมีประโยชน์อยู่ละจ้าบ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะโดยที่ว่าเฮ็ดผ้า หน้ากากอนามัยโดยที่บ่ใส่เข็มเย็บแต่ว่าตัวนี้ใส่เข็มเย็บอยู่ค่ะแต่ว่า ก็เป็นนั่น เสื้อยกทรงเก่าเนาะค่ะเนาะที่เฮาสิทิ้งแล้วเฮาก็มาใส่เป็นประโยชน์ในช่วงโควิด-19 เนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะทั่วโลกละจ้าขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ